เช้านี้วันที่3แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาโจ๊กกินกัน ร้านก็จะอยู่แถวแถวโรงแรม เราจะมากินอาหารเช้าที่ทองซานพอริชโจ๊กครับ ร้านนี้มีเมนูเด็ดชื่อว่าโจ๊กกบ ใครสนใจก็ลองได้นะครับ มีขนมปังขายลวกด้วยนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็มาที่ Old Hill Street Police Station ซึ่งเคยเป็นอาคารกองบัญชาการตำรวจเก่า มีสีสันสวยมากเลยครับ
สวัสดีครับ เราอยู่ Old Hill Street Police Station นะครับ
ตึกเป็นสีอะไรนะ
สายลุง ก็ abandoned ไปแล้ว
ข้ามถนนไปฝั่งนู้นก็จะเป็น Fort Canning Park นะครับ เราจะเดินผ่าน park เพื่อไป Tree tunnel
ในมาเป็นไงครับ
เหนื่อย น้ำอยู่ข้างบนเย็นกว่าข้างล่าง ครับ
ไปยังครับ
โอเคครับพ่อ จะขึ้นบันไดอีกไหมครับพ่อแม่
ฮะ ใช่
มา เย้ จุดไฟยังไงเนี่ย เอาไปเช็ครุ่นใหม่ดีกว่า
เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราไม่รอแล้วเนาะเราไปเลยดีกว่าไป
ถ้าเพื่อนๆอยากมาถ่ายที่ Tree tunnel แนะนำให้มาตอนเช้านะครับ ต่อใจคนเยอะมากเลย ผมขอยอมแพ้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปเดินหา bus station กันก่อน เพื่อจะไปที่ Haji lane แต่เอ๊ะ นี่มันตู้อะไรนะ
ตู้นี้เจ๋งมากเลยเอาของมารีไซเคิลได้ด้วยมี soft toy มี clothes hat and cap pillow แล้วก็มีจูลี่โอ้โหจูลี่แพงเลยเนี่ยเอามารีไซเคิลได้ด้วยเหรอ แล้วก็มี bag and belt แล้วก็มี shoe แล้วก็ house item แล้วก็เอาชัวของเขาปั้นไปเถอะ นี่
ถอดเลยเหรอถอดเลยเหรอ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Haji lane แล้วนะครับ ซึ่งเป็น street art เข้าไปดูดีกว่ามีอะไรบ้าง Haji lane เป็นถนนสายฮิปสเตอร์ น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆนะครับ เพราะมี street art เก๋ๆ ร้านค้าและคาเฟ่สวยๆ เดินมาอีกหน่อยก็จะมาถึง Sultan Masque สร้างขึ้นปี 1824 เดิมเป็นที่พักของสุลต่าน ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นมัสยิดในปี 1932 ใช้เป็นสถานประกอบพิธีกรรมจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับ มา Sultan Masque ที่สิงคโปร์ครับ
ก็มีวิวสวยๆให้ถ่ายรูปเหมือนกันนะครับ ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวเราเดินไปร้านติ่มซำประมาณ 12 นาที ชื่อว่าร้านฉุยชุน มีหลายเมนูให้เลือก ผมเลือกซาลาเปาหมูกับขนมจีบอีก3จาน ก็อร่อยมากเลยครับ ลองมาชิมกันนะครับ อิ่มแล้วบ่ายนี้เรากลับมาที่ Jewel ชางฮีแอร์พอร์ต
เราถึง Jewel ชังฮีแล้วครับ แล้วก็เสียงอะไรอ่ะ
ด้านในมีน้ำตกอินโดที่สูงที่สุดในโลก สูงเกือบ 40 เมตร ชื่อว่า HSBC Rain Vortex เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น 5 ไปเล่น Bouncing net กันนะครับ ระหว่างทางก็จะมีสวนสวยๆไปเต็มไปหมดเลย
แฮร์รอตเขาจะพูดแบบนี้ออกออก Welcome to Canopy Park.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Bouncing net แล้วนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ 45 นาที มาดูกันเลยว่าจะเด้งขนาดไหน ด้านในก็จะมีอยู่หลายโซน เดี๋ยวผมขอตัวไปสนุกก่อนนะครับ เดินออกมาก็ยังรู้สึกเด้งๆอยู่เลยครับ
สภาพหัวแฉะมาก
หลังจากเล่นอันนี้
เป็น Bouncing net อันนี้มา สภาพก็จะเป็นแบบนี้
ถัดมาก็จะเป็น Mirror maze เราจะหยิบกระบองโฟมคนละอันนะครับ ซึ่งจะเอาไว้ใช้นำทาง ไปลุยกันเลย
Let's see.
สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยอะ ครับ
Mirror Maze
แต่ชน mirror แล้วก็ ตกนิดนึงนะ
เดินมาต่อที่ ground floor ก็จะมี Adventure Park ขอทดสอบพลัง Hulk Smash ก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับ มือแทบพัง ส่วนนี้ก็คือ Ant-Man and the Wasp และนี่ก็คือ Doctor Strange จอมเวท ที่จริงมี Avenger อีกหลายตัว แต่ตอนนี้หิวข้าวแล้วนะครับ ไปหาข้าวกินกันดีกว่าครับ กลับมาแถวไชน่าทาวน์มาที่ร้าน 88 Hong Kong Roast Meat Specialist ก็จะเป็นร้านข้าวบะหมี่หมูแดงหมูกรอบ เป็ดย่าง หมูกรอบที่นี่ถือว่าเด็ดมากนะครับ อ้อพนักงานร้านนี้พูดไทยได้ด้วยนะครับ อิ่มแล้วกลับห้องนอนดีกว่า ราตรีสวัสดิ์ครับ